เฮ้ยพี่สว่าน OSUKA มาแล้วเหรอ
เออ นี่นี่นี่ OSUKA สามระบบ เออ มาดูใกล้ๆกันดีกว่า สามระบบเนี่ย ก็สามารถ เจาะขันแล้วก็เจาะกระแทก ก็คือสามารถขันน็อตแรงบิดได้ แล้วก็เจาะไม้ได้ อ่า แล้วก็มีเจาะกระแทกปูนได้แต่มาดูอุปกรณ์ข้างในกันก่อนนะ เฮ้ย กล่องก็เฟี้ยวว่ะดูนี่ มีที่เฮ้ยมีที่เก็บน็อตด้วย เฮ้ย โอเค มาดูตรงนี้สว่าน เฮ้ยสวยนะ เฮ้ยที่สำคัญนี่เขาเขาแบบว่ามีฟองน้ำแบบจัดให้ให้ให้สว่านเป็นระเบียบด้วย เออในราคานี้มันมีมีมีแบบนี้ด้วยแจ๋วว่ะ สว่านก็ค่อนข้างเล็ก ถนัดมือดี น้ำหนักก็ ก็ถือว่าไม่ไม่หนักเหมาะสำหรับโหช่างแอร์นี่เหมาะเลยนะ นะ ไม่หนักด้วยไม่หนัก แล้วก็มีแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาดสองแอมป์ยี่สิบโวลต์ เฮ้ยดีไซน์แบตเตอรี่เขาสวยมากเลย ดูพรีเมียมดูแข็งแรงดี มีแบตให้สองก้อนครับผม คลิปหนีบเอาไว้เวลาเกี่ยวกับอ่าอะไรกระเป๋าคาด แถมมาให้ด้วย เอ๊ะราคาพันกว่าบาทไม่แถมมาเยอะว่ะดอกสว่านก็แถมมาให้อีก มีดอกไขควงดอกหัวแบนหกเหลี่ยมมาให้พร้อมนะ ตัวนี้สามารถเจาะได้สามระบบ ก็จะเป็นอ่าขันน็อตปรับตัวแรกชั้นแรกนะ ปรับตัวแรกขันน็อต ก็สามารถปรับแรงบิดได้ เทกันเลย สามารถปรับแรงบิดได้ มีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วย มอเตอร์ brushless ไม่แรงได้ไง ของเขาระบุเท่าไหร่ หกสิบห้า นิวตัน สามารถเจาะความเร็วได้สองระดับ มีระดับหนึ่งกับระดับสอง โอเค เจาะไม้ แล้วก็เจาะปูน อ่า ให้ดูรอบๆแบบนี้ก่อน มีที่ อ่าเก็บดอกไขควงให้ด้วย เหมือนกิ๊บล็อกอ่ะ ก็ดี เพราะว่าถ้าเป็นแบบแม่เหล็กอ่ะ เวลามือเราไปสัมผัสโดนแล้วมันก็หล่น อันนี้ก็ถือว่าแน่นใช้ได้ มีสายคล้องให้ด้วย โอ้ว่ะ อ๋อ มีแม่เหล็กตรงนี้ เฮ้ย ไว้เก็บ ไว้เก็บน็อต เวลาเราใช้งานแล้วเราน็อตดูดไว้ด้านหลังเลย เออ เข้าท่าว่ะ เสาเหล็กหน้าสี่หนาประมาณสักมิลครึ่งได้ ตัวนี้สามารถคุมรอบได้ที่ปลายนิ้วนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ สบายอ่ะ บอกเลย ไม้จะเหลือเลยเนี่ยปวดกระแทกเลยว่ะ มันเข้าสบายเลยอ่ะดูดิเฮ้ย ฟังเสียง ฟังเสียง โอ้โห ครึ่งดอกแป๊บเดียว ว่าราคาพันกว่าบาท จะซื้อทำไมคุ้มขนาดนี้ ไม่ต้องไปซื้อตัวเจ็ดพันหรอก แค่คลิปนี้มีเท่านี้ครับ OSUKA ใครอยากได้ ลิงก์ด้านล่างขวามือเลย กดเข้าไปเลย